โอเคนะครับ วันนี้จะมาสอน การ พอเวลาสัมผัสแล้วจะมีตัว กลมๆตามนิ้วเรานะครับ จะมาสอนกันตอนแรกนะฮะ ให้กดเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็ ทางเลือกผู้พัฒนา นะครับ กดเปิด ให้บนนี้กดเปิดนะฮะ ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะ กดเปิด กดตกลง แล้วก็ กดการแสดงสัมผัส ถ้าแสดงตอนนิ้วชี้ ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ แสดงตัวนิ้วชี้เราจะบอกx y ไปทางไหนนะ ครับ ตรงนี้ อ๋อ โอเค แสดงการอัปเดตหน้าจอก็คือ เมื่อมีอะไรทำงานมันก็จะ แสดงหมดเลยนะครับ บังคับ นี่มันก็จะเรียงไปซ้ายไปขวานะ ไม่ปรับมาก แสดงเส้นของรูปแบบ อันนี้ก็ไม่ต้องไปปรับนะครับ บังคับการเล่น GPU โอเค ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะฮะ สามอันนี้ ไว้ใช้งาน อ๋อ ไว้สำหรับเกมนะฮะ อันนี้ ใครเครื่องไหนแรงๆก็ ไม่ต้องเปิดดีกว่านะฮะ เพื่อความปลอดภัย ในโทรศัพท์ของคุณ การแสดง GUP ก็จะเป็นการกรอบวัด FPS นะครับ FPS แบบนี้นะฮะ Command Line Setting นะฮะ ก็จะ แสดงหมดเลยว่าคอมเรา เอ้ย ไม่ใช่คอม โทรศัพท์เรากำลังทำอะไรอยู่ หรือว่า FPS ก็ได้นะครับ Frame Rate ก็มาสอนแค่นี้นะฮะ ถ้าใครอยาก แบบประหยัดแบตก็ปิด นะครับ แต่ผม ชอบเปิดไว้ ผมชอบนะ ส่วนตัวเลย ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย